กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผมบ่าวอุบลมักจกครับพี่น้องเลิกงามยามดีครับพี่น้อง วันนี้มีรถนำมาส่งที่หน้างานอีกหนึ่งคันครับกับเจ้าฮุนไดนะครับก่อนหน้านั้นเป็นโคมัสุนะครับรถป้ายแดงอันนี้ไม่แม่นป้ายแดงครับเป็น รถ test ได้นะครับอ่าหมายถึงว่ารถทดลองใช้นะครับจาก ฮุนไดนะครับส่งมาตรงลงหน้างาน ที่บ่าวอุบลเฮ็ดอยู่นะครับโอ้ หน้าตาความรอใส่ได้นะครับกับ ฮุนได เอช เอ็กซ์ สองร้อยสิบ เอช ดีนะครับ เอ่ยชื่อถูกหรือเปล่าบ่าวอุบลก็ขออภัยนะครับถ้าเอ่ยบ่ถือครับพี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องสภาพลักษณะโอ้น่าขับนะ โอ้โหห้องเก๋งเขาดู ทะมัดทะแมงน่าจะเข้าเป็นทางสบายอยู่นะ เบื้องช่วงล่างนะครับพี่น้อง ให้พี่น้องพิจารณาและตัดสินใจพร้อมไปกับบ่าวอุบลครับ โอ้โหนะโอ้ โอ้นวดจับเฟืองโปเก็ตครับพี่น้องมาหลายแถมมาทีแถมนะครับ โอ้ ใส่ได้นะครับดูเขาดูมีความสูงนะดูมีความอ่าทะมัดทะแมงเหล็กหนาดูแข็งดูสูงนะครับ โอ้ ดูเหล็กกาดนะครับโรลเลอร์ โอ้ โอ้มักตรงนี้พี่น้อง กาดล้อน้ำครับเอ่อหรือว่าซองล้อน้ำนะครับ ดามเหล็กมาอย่างดีนะครับ สองชั้นเลยนะครับนี่เขาใส่ใจในเรื่องการออกแบบ โอ้โห เบิ้งครับ โอ้ เบิ้งไต่ทองครับพี่น้อง อือหือ โอ้ ช่วงล่างดูทะมัดทะแมงดูแข็งแรงครับพี่น้อง โอ้อยากขึ้นไปรีวิวด้านบนดิสเปคยังบออ่า สามารถบอกได้นะครับเดี๋ยวจะบอกผิดเดี๋ยวจะว่าบ่าวบนนะสเปคก็ เดี๋ยวถ้ารู้เดี๋ยวบ่าวบนจะมารายงานให้ฟังครับบุ้งกี โอ้สวยเหมือนกันนะครับบุ้งกีเขานี่ โอ้แต่ฟันทู่กันไปขูดไปลองอะไรมาเนาะนี่ อ๋อเป็นรถเทสได้นะพี่น้อง เอ่อนำมาให้ ทางบริษัท ที่บ่าวบนเฮ็ดอยู่นะครับ ได้ลองเทสนะครับเพื่อเป็นอ่า อ่าเป็นหยังล่ะพี่น้องแบบ ทดลองใช้ถ้าถูกใจล่ะหากจะมีการสั่งซื้อก็ สามารถ นำตัวนี้มาเป็นข้อตัดสินใจนะครับ ให้มาลองครับเป็นเวลาสองอาทิตย์ครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวบนจะ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นคันที่สองที่นำส่งเข้ามานะครับโคมัสุคันก่อนหน้านะครับ พี ซี สองร้อยสิบนะแต่บ่าวบนบ่มีเวลามาถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้อง โอ้โหชอบครับช่วงล่างเขานี่โอ้ถังน้ำมันเลยใหญ่นะครับพี่น้องนี่ใส่ได้จักลิตรน้อนี่ ถังน้ำมันนี่เป็นสี่ร้อยลิตรเท่าแคทหรือเปล่านะครับนี่ตัวใหญ่นะพี่น้อง ดูใหญ่ดูทะมัดทะแมงดูตึกทึน น่าจะสู่หินได้พอโตนะครับโอ้มีลายแยกพร้อมแม่นแมนบ่นี่ หมอแมนนะครับหมอมีลายแยกนะพี่น้อง นึกว่ามีลายแยกนะบ่มีครับ ดูสวยนะครับพี่น้องนะดูพิจารณาคิดว่าคิดเห็นว่าจังไดครับพี่น้องน่าซื้อน่าใส่บ่ครับ โอ้แต่บ่าวบนมองว่าตัวนี้ต่ำไปหน่อยนะ ตัวนี้กับข้อโซ่นี่ต่ำไปหน่อยนึงนะถ้าโซ่โซ่หย่อนหรือแท็กหย่อนเนี่ยมีโอกาสถูตัวนี้เลยนี่ โอ้ใบแท็กน่าจะแปดสิบเซนนะพี่น้องแปดสิบถึงเก้าสิบเซนนะโอ้ใบแท็กกว้างครับ กว้างมากใบแท็กช่วงล่างก็โอเคนะครับ มาดูตูดกันบ้างพี่น้องโอ้ไม่แน่ใจว่ามีกล้องหรือเปล่านะบ่มีกล้องนะครับ หรือมีบ่าวบนก็ไม่แน่ใจนะครับกล้องหลังไม่น่าจะมีนะเพราะว่าไม่เห็นตุ่มกล้องเนาะพี่น้องแต่มีกล้องก็ต้องมีตุ่มกล้องแน่เนาะบ่มีครับขั้นนี้โอ้ยเสียงดังแท้นะโอเคครับขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวจะถ่ายรีวิวให้พี่น้องเบิ้งเรื่อยๆนะครับผมหากมีเวลามาถ่ายโอ้เสียงดังครับจักกี่ถอยยังตอนนี้หรอก โอ้ดูสวยดูทะมัดทะแมงครับ ฝากพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจบ่าวบนในเด้อครับเดี๋ยวจะมาถ่ายตอนทำงานหรือว่ารีวิวหน้าเก๋งให้พี่น้องเบิ้งครับหากมีโอกาสนะโอ้แกนกระบอกบนเขาใหญ่มากเลยพี่น้อง แกนตัวบนนะใหญ่นะใหญ่จัดเลยครับ กระบอกใหญ่นะพี่น้องข้างหลังนะโอ้น่าจะมีแรงงัดสูงมากเลยนะครับกระบอกใหญ่นะพี่น้องใหญ่ใหญ่ใหญ่บ่าวบนเห็นแล้วรู้สึกว่าใหญ่เลยแล้วครับ โอ้ใช้ได้เลยครับใหญ่จัด โอเคครับฝากพี่น้องกดไลค์กดใจกดแชร์ให้กำลังใจบ่าวบนได้เลยครับ ขอบคุณครับขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมกับเจ้า ฮุนได เอช เอ็กซ์ สองร้อยสิบ เอช ดี ครับผม